สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพัดอีกแล้วนะคะ หน่วยทบทวนเรื่องครอบครัวของฉันนะคะ อันนี้ก็คือภาพครอบครัวของฉันนะคะ ก็จะมีคุณแม่ คุณพ่อ คุณตา คุณยาย พี่สาว น้องสาว พี่ชาย น้องชายนะคะ สมาชิกในครอบครัว มีปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พ่อแม่ พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชายนะคะ หน้าที่ของปู่ย่าตายายให้คำปรึกษาแนะนำทุกๆคนในครอบครัวช่วยพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูหลานๆนะคะ หน้าที่ของแม่ ดูแลความ ดูแล ดูแลความเป็นอยู่ในสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในเรื่องอาหารการกินและความสะอาดของบ้าน อบรมเลี้ยงดูสอนให้ลูกเป็นเด็กดีเป็นคนดีนะคะ หน้าที่ของพ่อ พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวมีหน้าที่ หาตังค์หาเงินนะคะ ทำงานหาเงินนะให้สมาชิกในครอบครัว อบรมสั่งสอนให้ลูกๆเป็นคนดีเป็นเด็กดีนะคะ และก็ปกป้องดูแลคนในครอบครัว เด็กๆรู้จักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย รู้จักพ่อแม่ รู้จักสมาชิกในครอบครัว รู้จักหน้าที่ของคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำใบงานเลยนะคะใบงานของเรานะคะ เด็กๆช่วยพี่โตเลือกภาพใดคือภาพปู่ย่า โดยใช้สีขีดลงในช่องวงกลมนะคะ ภาพแรกใช้ภาพปู่ย่าไหมคะ ใช่นะคะ เด็กๆก็ใช้สีขีดในช่องวงกลมเลย ภาพที่สองภาพอะไรคะ ภาพพ่อกับแม่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนครูพัฒน์นะคะ ใบงานที่สอง เห็นไหมคะ เป็นใบงานของเราก็จะมีภาพ ภาพแรกก็คือ ภาพคุณปู่คุณย่า ครูพัฒน์ก็ใช้สีขีดเลยในช่องวงกลมนะคะ ภาพที่สองไม่ใช่ ครูพัฒน์ก็ไม่ได้ขีดนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมส่งใบงานลงในไลน์กลุ่มเราเหมือนเดิมนะคะ ส่งเข้ากัน ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เด็กๆ คุณครูรอพัฒน์รอตรวจงานอยู่นะคะ อยู่บ้านเด็กๆก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาออกนอกบ้านก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ วันนี้คุณครูพัดก็สอนเสร็จแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมส่งงานนะคะ